นี่ฮะ ยานพาหนะของเรานะฮะที่จะใช้ตะเวนวันนี้ เอ้ยที่รอบเกาะทริปนี้นะฮะที่ทริปเกาะช้างนะฮะ หมายเลขหนึ่งนะฮะ คลิกนะฮะนักคลิกหมายเลขหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย แป๊บเดียว สวัสดีครับเราอยู่ที่นี่กันนะฮะหาดนวลนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับหาดนวลนะฮะเกาะล้านครับผม ว้าวมันจะมี ร้านเปลร้าน ซุ้มที่นั่งนะฮะเยอะแยะมากมายนะ ฟุบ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  รองเท้าที่ระลึกรองเท้านะครับโอเค หาดนวลนี่อยู่ทิศตะวัน ตกนะฮะ ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณนั้น ว้าว นี่ก็เป็นชายหาดนะน้ำกำลังลดลงนะฮะ วูบนี่ฮะโอ้ เป็นสถานที่สวยงามอีกที่หนึ่งของประเทศและโลกนี้ อันนั้นคืออะไรเนาะเธอมีข้อมูลไหมนะ ข้างหน้านี่เป็นเหมือน ซากเรือหรือเปล่า หรือว่าอะไร ช่วงนี้น้ำลดนะฮะน้ำกำลังลดเนี่ยฮะน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้นะฮะ เราก็ลดไปประมาณสักสิบยี่สิบเมตรนะฮะ ก็จะเดินเล่นได้นะ อ๋อ สวย ก็สำหรับเดินเล่นเก็บหอยเก็บปูกันนะฮะ สวยมากเลยนะเดี๋ยวเราไปฟัง ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นปู โอ้โหหาดนวลนะฮะสวยมากเลยนะครับ โอเคถ้าเราเจออะไรสวยๆเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่หาดแสมนะฮะแส แอลเอ็มแสม หาดแสมนะฮะเหมือนจะเป็นที่ตั้งของอบตเลยไม่รู้ โอ้โหดูบรรยากาศวันนี้แดดร่มลมตกดีมากเลยนะฮะแดดไม่ค่อยแดดนะ มีเมฆเยอะมาก โน่นยาวไปโน่นเลย ทีนี้ก็สำหรับ ใครอยากเล่นน้ำนะอาบน้ำอาบน้ำเล่นน้ำสบายใจ ตรงนี้สวยนะฮะ ตรงนั้นเป็นสะพาน มองมาจะเห็นเป็นสะพานนั้นเป็นตอหม้อนะ ใช่ไหม ก็เป็นชายหาดสำหรับเดินเล่น ตรงนี้นั่นนะ เดี๋ยวต้องไปดูจุดชมวิวน่าจะเป็นตรงนั้น ตรงโน้นนะเป็นสลายนะ ตรงนั้นมองลงมาน่าจะสวยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันนะครับตรงนี้ก็เป็นหาดสำหรับเล่นน้ำสวยงามฮะ ใครมีเวลาก็เล่นน้ำได้แต่ว่าวันนี้เราต้องขึ้นฝั่งตอนเที่ยงนะ ก็เลยคงจะไม่ได้เล่นน้ำครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันครับ ครับผมนี่คือหาดเทียนนะฮะหาดเทียนก็ เป็นลักษณะหาดที่สวยงามอีกหาดหนึ่งนะฮะ แต่หาดเทียนมีตรงนี้ด้วยครับสะพานปูนนะฮะ สะพานสะพานปูนที่สร้างแบบ ในลักษณะแบบ แปะๆกับฝาผนังไอ้ไป ภูเขานะฮะ โอ้โห เมื่อคืนนี้น้ำน่าจะขึ้นตรงนี้นะคราวนี้ลมมันลดลงไปโน่น อ๋อตรงนี้มีสะพานไม้ด้วยนะนิดนึงนะฮะ มันเป็นเหมือนสร้างแล้วมันโดนในภูเขาถล่มนะ ค่อนข้างน่ากลัวหน่อย เอาเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปตรงสะพานไม้ตรงนี้แป๊บนึง ท่านผู้ชม เราเจอแล้วฮะทุ่งกังหันลมนะฮะเรา มันไม่มีป้ายไม่มีอะไรนะฮะเราก็ขับมาเพราะว่าเราเห็นคนขับมาเยอะๆ พอขับทะลุมาปุ๊บโอ้ มันอยู่ตรงนี้เองนะเป็นซอยเล็กๆซ้ายมือก่อนถึงหาดแสมนะฮะ เป็น ทุ่งกังหันลมแต่ไม่รู้ว่า เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะปั่นไฟหรือว่าเพื่อประดับ ถ่ายเป็นวิวหรือว่าอะไรแต่ ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นการปั่นไฟนะฮะ เนี่ยครับเป็นกังหันเล็กๆนะฮะเป็นใบพัดเหมือนเป็นมอเตอร์เลย
โอ้
โอ้แต่ทางขึ้นมันสูงนิดนึงนะ โอ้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  my god ตรงนี้เองนะฮะ ทุ่งกังหันนะฮะ โอ้กังหันกังหัน อ๋อมันเป็นของการไฟฟ้านะฮะ ก็อยู่กลางป่าเลยล่ะฮะ
แล้วเราไป
กังหันแบบกลางป่าเลยเนี่ยฮะ โอ้โห กังหันแบบกลางป่าเลย ถนนเส้นนี้น่าจะแบบขับมาดูกังหันแค่นั้นนะ เพราะว่าตรงข้างล่างทะเลมันเป็นอ่า ป่าไม้นะไม่ได้มีหาด อ๋อเนี่ยฮะเป็นกังหันแบบลักษณะปั่นเป็นตัวนะฮะแล้วก็ผลิตไฟเป็นเฉพาะตัวเลย โอเคครับกังหันลมเราเห็นแล้ว แต่มันเป็นกังหันที่อยู่กลางป่านะฮะ โอเคลักษณะตรงนี้เอง
แล้วก็เสียตะวัน
มันน่าจะเป็นจุดชมวิวนะขึ้นไปดูนิดนึงนะ ให้ดูทางขึ้น ในหลายๆที่ของเกาะล้านด้วยนะโอ้โห ป่าเขาลำเนาไพร ผู้หญิงก็เสียงนิดนึงฮะ น่าจะมีเพื่อนมีอะไรมาด้วยถ้ามาคนเดียวก็ จะน่ากลัวนิดนึงดูฝั่งซ้ายครับผมโอ้โห จุดชมวิวที่สวย ขึ้นมานี่มันน่าจะเป็นจุดชมวิวมันไม่มีป้ายอะไรเลยนะฮะตรงนี้เนี่ย เราเห็นเขาขับมา ไหนๆแล้วขับตะเวนกันนะเพราะว่า เกาะล้านมันเล็กนิดเดียวฮะแค่ สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรเอง ขับไม่ถึงชั่วโมงก็ทั่วเกาะแล้ว นี่ฮะโอ้นี่ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งครับ
เห็นทุกหาดเลย
แล้วเราไปมาเนี่ย
ไปแล้ว นั่นไง
นี่เห็นแทบมากเลยครับโอ้โห สูงมากครับตรงนี้ น่าจะสูงที่สุดแถวๆนี้เพราะว่ามันมีเสาเยอะ โอ้
ไม่รู้จะชมเลย
ถึงแล้วเดี๋ยวเราลงดูนิดนึงนะ ขากลับมาก็ตกลง จริงๆ หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนิดนึงนะว่ามันจะสวยขนาดไหนมันมีเหมือน เป็นสะพานเหล็กขึ้นไปนะ go จุดนี้น่าจะสูงที่สุดเพราะว่ามันเป็น มันมีเสาตรงนี้เสาโทรศัพท์ โอ้โห มองเห็นพัทยาแล้วได้เลยฮะสเบยสเบย โอ้เธอดู ก็สวยนะเธอดูดิ ชุด อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันนะครับ เนี่ยก็กลับกับเขานั่น เรากลับไม่ได้เขาคงมากันแล้ว เธอมันไปได้ทั้งหมดที่มีถนน โอ้โหหาดตรงนี้ มองเห็นหมดเลย นี่เป็นเมืองที่เรามานะเกาะล้าน เขตชุมชน ฝั่งโน้นก็เป็นพัทยาฮะชลบุรี ยาวไป โอ้ โอ้ถ้ามันมีป้ายเราก็น่าจะนั่นแหละนะ นี่ขนาดเราไม่รู้ว่ามันมีป้ายนะเนี่ยโอ้วิวสวยมากเลย โอ้โห มองเกือบเห็นเกือบทั้งหมดอ่ะ เรือนี้ก็ไปมากี่หาดแรกเลย หาดอะไร นี่ขับผ่านในทุ่งมาเนี่ย หาด เอาแหวนละอะไร เดินรอบได้ จุดตรงนี้มันเดินรอบได้เลยนะ มันน่าจะน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดละ มันเดินหาด หาดนวลฮะที่เรามาไปตอนแรกเลยนี่ฮะ ที่มันเป็นเหมือนซากเรือตรงนั้นนะที่ ซากเรือที่มัน มันจมนะ นี่ฮะ ซากเรือตรงนี้ที่เราไปเลยหาดนวลหาดแรก ตอนเดินเราเดินไปฝั่งนู้นนะ อ๋อมันสิ้นสุดตรงนั้นนะ โอ้อ๋อมันเดินรอบเลยนะ เดินได้รอบเลย สวยดีอ่ะ เป็นเหมือนเดินรอบเกาะได้เลย แต่เป็นเดินรอบแบบไกลๆอะนะ เนี่ยเมื่อกี้เราไปหาดแสมใช่ไหม หาดแสมที่เรามานะที่เป็นเหมือนศูนย์ อบตหรือศูนย์จุดศูนย์กลางตรงนี้ครับ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ชมวิวที่สูงที่สุดแต่มันไม่มีชื่อมันต้องสังเกตว่า ต้องมีเสาที่นี่นะฮะ เสาส่งโทรศัพท์อ่าก่อนที่จะถึงหาดแสมนะอยู่ซ้ายมือ เป็นซอยเล็กๆนะฮะ แนะนำตรงนี้เลยนะฮะเพราะว่า ถ้าไม่ดูคลิปนี้พวกคุณจะไม่รู้ว่ามันจุดที่สูงที่สุดมันขึ้นมายังไงนะเราก็ตามตูดเขา
ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่าย เดี๋ยวเดินรอบแป๊บนะฮะ โอ้ สวยมากเลย นี่เรามาตรงนี้แล้วเราไม่ต้องนั่นอีกเลยนะฮะ เราไม่ต้อง ไปไหนต่อเลยนะเพราะมันเห็นหมดเลยเนี่ย ก็จะมีจุดตรงนั้นที่สูงกว่าสูงที่สุดนะแต่ว่ามันเป็นป่า รองลงมาก็เป็นตรงนี้นะฮะ โอเคสวยมากเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปตรงนี้ สักหน่อยนะครับ แล้วพบกันนะฮะถ้ามีอะไรสวยๆจะถ่ายดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่หาดตาแหวนนะ หาด น่าจะเป็นหาดที่ใหญ่ที่สุดละ มีร้านขายของเล็กๆร้านกับข้าวร้านอะไรเยอะแยะ มี ที่นั่งพักนะ สบายๆนะใครที่มาแวะกินข้าวตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้น่าจะเป็น หาดที่ใหญ่ที่สุด อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ท่าเรือตรงเลยที่ย่านมัน ที่เราข้ามเกาะฮะท่าเรือตรงนั้นนะฮะอยู่ตรงข้ามกันนะ ท่าเรืออยู่ฝั่งทิศตะวันออกอันนี้อยู่ฝั่งทิศตะวันตก ไม่แต่ว่าหาดตรงนี้มัน ใหญ่ที่สุดเพราะมันมันมีเซเว่นนะมี ร้านของขายของที่เล็กเลยนะเยอะเหมือนกับ ท่าเรือที่เราข้ามมาเลยนะลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้เราก็จะ นอน พักซะหน่อยนะฮะพักขาพักแข้งพักมือว่าเรา เดินทาง รอบเกาะเลยนะฮะ ค่าบริการก็คนละร้อยนะฮะที่ก็เท่ากันนะ จุด นอนจุดพักใน ริมชายหาดนะ แล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ไม่เก็บตังค์นะ อืมซุ้มพักตรงนี้มันก็จะมีสั่งอะไรก็ได้สั่งกับข้าวน้ำอะไรก็ได้หมดนะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ที่ไหนอาจารย์
มีคนให้
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะถ้าเห็นแล้วเราจะจอดเราจะถ่ายให้ดูนะว่าสวยขนาดไหนพอด้วยกันปิดด้วยกันนี่ ปิด นี่ครับมันเรามาถึงแล้วที่ดูพระอาทิตย์ตกดินฮะ แต่เราไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันนะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ หาดตายายนะฮะที่ เกาะล้านนะฮะพระอาทิตย์ตกนะต้องมุมนี้เลยฮะหาดตายายนะครับ ดูฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฝนกำลังจะมานะฮะตกอยู่กลางทะเลแล้วนะ เดี๋ยวสักพักคงมาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกที่ระยองนะที่เอ้ยที่พัทยานะ ว้าวดูฮะบรรยากาศอาทิตย์ตกนะฮะ ถ้าใครจะมา เกาะล้านนะฮะแนะนำให้ตรงนี้นะฮะ หาดตายายนะครับสวยมาก เรามาพอดีเรามาถึงก็พระอาทิตย์ตกดินพอดีนะ ก็มานั่งดูนั่งเล่น แต่พรุ่งนี้ถ้าเราตื่นทันเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แต่ว่า มันจะมีที่สวยๆเยอะฮะมีสะพานไม้อะไรมีอะไรด้วยที่เราดูข้อมูลนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ดูพระอาทิตย์ตกไปก่อนนะฮะ แต่ดู ฝนตกมืดทะมึนดำมาเนี่ยฮะโอ้โหสวยมากเลยฮะ อืมเป็นบรรยากาศที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งที่ ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะฮะฝนตกกลางทะเลนะฮะ โอ้ว้าวสวยมาก บางทีเราก็ ช่วงชีวิตหนึ่งเนาะ บางทีก็ไม่เคยมาทะเลเลยผมมาทะเลตอนแรก อายุสิบ สิบสี่สิบห้านะฮะตอนมสองมสาม มาที่นี่นะฮะที่ระยองนี่แหละมา ที่นี่คืออ่าวไทยนี่แหละ ตอนนั้นมาสมัครงานนะปิดเทอมใหญ่เมษาก็มาสมัครงานแต่ว่า เขาไม่รับเพราะว่าอายุไม่ถึง <laughs> อายุสิบสี่มั้งตอนนั้น นั่นคือการมาเห็นทะเลครั้งแรกของผม อันนี้มาเที่ยวฮะอายุเยอะแล้วก็เที่ยวเก็บไว้ก่อนก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไปนะเอาง่ายๆเลย ผมคงไม่อยู่ค้ำฟ้าอยู่ถึงจน ดาวโนเนียอวสานไปหรอกฮะ แต่ว่ามันสวยผมก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ สวยมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปพระอาทิตย์ตกดินที่หาดตายายก็ขออนุญาตลาไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง สารพันจารย์พาไปทั้งทาง YouTube แล้วก็ฝากกดถูกใจ ทางเพจ Facebook นะฮะสารพันจารย์พาไปเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจารย์ตองขออนุญาตลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ